สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
ATHCHANNEL ครับอ่ะกลับมาต่อกันเลยดีกว่า เหมือนกับชุดเดิมไม่ได้เปลี่ยน
อืม ใช่
อ่ะเพราะว่าเราดูตัวที่เป็น Special อี พี นะครับของทาง LeoFiat จบเนาะแล้วก็มาดูตัวที่เป็น trailer ต่อ trailer คือตัว Don't Say No ว่าเขาจะเขาจะเป็นยังไงต่อกับความสัมพันธ์ของคู่เขาอะระหว่างตัว
อืม อืม เลือกจะไปทางไหน
ใช่ระหว่างระหว่างเรื่องเขาสองคนเนาะจริงๆแฮว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจ แล้วก็น่าจะน่าติดตามอยู่ประมาณหนึ่งว่าตัวเรื่องเนี่ยเขาจะเขียนไปทางไหน แล้วจะเล่าอะไรต่อมันจะมีอะไรให้เล่าต่อในเมื่อ
อืม
มันก็จบแบบคู่กันอยู่แล้วเข้าใจกันอยู่แล้ว
เหมือนเข้าใจผ่านอุปสรรคอะไรมาตั้งนมนานเนาะ
อืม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 ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางมีไมวายนะครับผมที่อนุญาตทำ
ครับ
reaction ได้นะครับ แล้วก็ส่งของขวัญมาให้เราด้วยนะครับ น่ารักมากก็ขอบคุณจริงๆนะครับ
อืม
โอเค งั้นเดี๋ยวไปดู Official Trailer กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ กับ Don't Say No the Series นะครับผม ชีวิตจะวนเวียนอยู่กับลูกบาสนี่แหละฉันว่า
ใช่ เพราะในโลโก้ของซีรีส์ก็มี
อืมก็เป็นบาส
เป็นแฟนกันนะ
เสื้อตัวเล็กไปไหมอ่ะ
แสดงว่าตอนที่ในนั้นน่ะ เป็นถ่ายมาแล้วแต่ไม่ลง
อืม
อะ อะไรวะเนี่ย
ให้มึงกับเลโอไง
เฮ้ยมึงไปแกะกับไอ้เลโอนู่น มึงต้องใช้นะเว้ย
ยาก
ฉันว่าถุง
เพราะพวกกู
แน่
ยาง
สั่งมาโคตรยากเลย
เชี่ย อะไรเนี่ย
อ๋อเจลเออเครื่องนวด อ๋อใช่ไม่อยู่คอนโดด้วยกัน
ขอให้รักกันนานๆ ไม่มีอะไรมาแทรกกลางได้เลยนะ
ทีมบาสเปลี่ยนฉันบอกแล้ว
เป็นแฟนกันเป็นไงบ้างอะ
ก็ ไม่มีอะไรนะ มันอะหลงกูจะตายอยู่แล้ว
ลีโอนาร์ดด้วยนะชื่อด้านหลัง
เป็นหมอฟันเหรอเหมือนตรวจฟัน
พี่สีผัวไอ้ มึงหมายความว่าไงอะ พี่เห็นพี่ภพคนนั้นมาชอบพี่เลโอดิ ผมนั่งด้วยได้ไหมครับ ไม่ใช่มั้ง เลโอ ผมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม พี่ภพมีอะไรหรือเปล่าครับ รู้จักพี่ด้วยเหรอ ไอเลโอ มึงรู้จักคนที่ชื่อว่าภพพานปะ
รู้จักสิ พี่โพเขาเป็น พี่โพเขาเป็นเพื่อนของรุ่นพี่กูในคณะ มึงมาเป่าผมได้แล้ว
พี่ดูนี่
นี่มันอะไรอ่ะ
อะไรอะขอดูหน่อยดิ โหดูหน่อย
ภาพหลุดอะไรใครไปทำอะไรแน่ๆเลยอะ
อะไรวะเนี่ย
มันคงตั้งใจส่งให้พ่อแม่พวกเราอะ
พ่อแม่พวกเรา
แกคิดว่าพ่อแม่สติดีที่ไหนจะยอมให้ลูกชายมาอยู่ข้างคนอย่างแก
เสียงพี่วิลลี่ป่ะ
อืม
มึงมีอะไรอยากบอกกูไหม
มึงว่ากูสัมสอนปะวะ กูไม่รู้ด้วยซ้ำอะว่ากูนอนกับใครมาแล้วบ้าง
ฉันว่าแล้วเรื่องประเด็นนี้จริงด้วย
ไม่ กูไม่ได้รังเกียจมึง
แล้วมึงทนได้ไหม ที่คนทั้งมหาลัยจะมองว่าแฟนมึงล่านแค่ไหน
เพราะก่อนนั้นนะเขาน่าจะนัดไปทั่ว
พี่เลโออะเห็นอะไรดีในตัวนางวะ ฉันเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ ว่าไอพี่เฟียสเนี่ยมันจะหยุดล่าผู้ชายได้สักกี่วัน
คราวนี้มึงก็แพ้กูอีกแน่ เลโอนั่นแหละแต่พวกเราดีต่อกันไว้ดีกว่านะเว้ย เพราะอย่างน้อยๆมึงกับกู ก็มีเมียคนเดียวกัน
มึงว่าไงนะ
มึงก็รู้ว่ามันยั่วโมโหมึง มึงจะเต้นตามมันทำไม
มึงไม่รู้อะไรเลยต่างหาก
อ๋อน้องเขากลับมาน้องน้องน้องเล่นบาสกลับมา
เอาไว้ไปเล่นกันอีกนะคะที่รัก
แม่งเอ้ยทำไมมึงต้องยอมเจ็บเพื่อช่วยให้เฟียสมันได้กับคนอื่นด้วยวะ
มึงรู้ดีที่สุดนะเลโอ ว่าเรื่องครั้งนั้นอะใครเสียใจที่สุด
มึงจะรู้สึกยังไงที่เห็นกูมีอะไรกับคนอื่น
กูไม่สนหรอกว่าอดีตของมึงจะเป็นยังไงอ่ะ ขอแค่ตอนนี้ เวลานี้ มึงเป็นของกู และกูจะดูแลมึงให้ดีที่สุด
เนี่ยน่าจะน้องชายเลโอนะลีออน
เป็นไปได้
เขาบอกครอบครัวเดียวกัน ชื่อเอกโทวะฝาแฝดเรื่องแรก
พี่ว่าน้องผู้หญิงดูโตไปนิดนึงเนาะ
กูจะพยายามให้มากกว่านี้ ว่ากูจะเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อมัน
อืม
แต่ลงทีวีด้วยว่ะเรื่องแบบนี้ลงทีวีได้ว่ะ
ไม่ก็ตอนนั้นก็ลงช่องวันแบบนี้แหละแล้วก็
เฮ้ย เฮ้ย
ชื่อตัวเอง
พี่พี่เข้าใจนะมันเป็นแบบ แอล จี บี ที หนังอะนะแต่อีกส่วนหนึ่งคือมันเล่นถึงความแบบความเป็น
เออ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 
slutty นิดนึงพี่ว่ามันก็แอบแบบ sensitive นะ
แต่ถ้าสมมติถ้าเธอคิดถึงความ slutty ที่อยู่ในแบบพวกของ จี เอ็ม เอ็ม อ่ะอย่างเรื่องแบบ Friend Zone อ่ะมันก็มีความ
เข้าใจ
slutty อยู่ใช่ไหมมันก็ค่อนข้างที่จะก็ทำได้แหละอยู่ที่ว่ามันจะเล่าเล่าแบบไหนมากกว่าแฮมว่ามันคงไม่ได้ขนาดนั้นจะแบบเล่าไม่ได้เลยอะไรแบบเนี้ยเออซึ่งแฮมว่าอ่ะซึ่งถ้าพูดถึงอย่างเงี้ยแฮมว่าตัวละครก็คือเข้ามาถึงแฮมว่าเขาไม่ใช่เล่าเรื่องก่อนแหละเล่าเรื่องทีหลังแล้วเอาเรื่องในอนาคตแล้วที่มันจะเกิดขึ้นก็เป็นเหมือนที่เราคิดไว้คือแฮมว่าครอบครัวคงโอเคแต่พอครอบครัวรู้ว่าเฟียสมีประวัติแบบนี้มาก็อาจจะแบบไม่โอเคด้วยส่วนหนึ่งแม่อาจจะไม่โอเคให้แม่ใจแต่พ่อมันยกเสียงมาพี่วิลลี่พ่ออาจจะโอเคแค่ให้มันเป็นเพื่อนลูกก็ได้ไม่ได้โอเคให้มันเป็นแบบมีอะไรกับลูกฉันเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย
มัน double layer อ่ะ อืม อนาคต พี่เดาว่าวิลลี่น่าจะเล่นเป็นพ่อของเฟียสเพราะเขาพูดเหมือนแบบใครจะอยากให้ใครมาอยู่ข้างๆมึงอ่ะเหมือนประมาณว่าเหมือน
อ๋อจะด่าลูกใช่ไหม
ด่าลูกตัวเองอ่ะไม่รู้นะแค่มันประโยคเดียวมันบอกอะไรไม่ได้อ่ะ
เออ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  มันบอกไม่ได้ว่าเป็นลูกใคร
เออแต่คิดว่าน่าจะเป็นพ่อของเฟียสเองเหมือนแบบมาซ้ำเติมว่าเนี่ยก็เพราะอย่างไงไม่มีใครเขาเอามึงใครเขาอยากจะให้ใครมาอยู่ใกล้มึงเพราะใกล้มึงมันก็ทำเขาเสียอย่างนี้
เออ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  แต่มันก็ไม่จำเป็นต้องไปเล่าน้ำหนักพ่อเฟียสแล้วป่ะเออ
ก็ไม่แน่ไม่รู้
ไม่รู้ไงเพราะว่าเพราะด้วยความที่เฟียสเขาก็คงไม่ได้รักพ่อเขาอยู่แล้วอ่ะเขาคงจะ ignore คำพูดของพ่อไงแต่แค่อาจจะแค่เป็นคำพูดที่ตอกย้ำเฉยๆแต่อาจจะแบบ ignore แต่ถ้าเอาพี่วิลลี่มาเล่นเนี่ยมันคงต้องเป็นพ่อที่ต้องมีน้ำหนักนิดนึงอ่ะเข้าใจปะคือต้องมีผลต่อทำให้ตัวละครมันได้
อืม
coming อะไรบางอย่างออกมาแล้วก็โตขึ้นอะไรเงี้ย
พอบ้านเลโออะพี่เห็นเขาพูดแต่ถึงแม่เขาไม่เคยพูดถึงพ่อแต่ฝั่งเฟียสอะเขาพูดแบบเขามีปัญหากับพ่อเยอะมากอะบอก
อืม อ่ะใช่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 
พอแม่เขาทิ้งเขาไปตั้งแต่แรกแล้วพ่อเขาเป็นคนไล่ออกจากบ้านพี่ว่าคนที่จะมาทำปมที่มัน
ไม่ไงแต่เพราะว่าลีออนบอกว่าส่งไปให้พ่อแม่เราดู
อืม พ่อแม่พวกเรา
พวกเราพวกเราทำก็เลยคิดว่าพ่อแม่ของฝั่งเลโอก็คงจะก็ได้เหมือนกันไงอืมแล้วคงจะเป็นรูปของที่เฟียสไปมีอะไรแบบสัมสอนมาหรือไปคบกับผู้ชายคนนู้นคนนี้มาแถมว่าอาจจะเป็นไปได้ว่ายอมรับว่าเป็นแฟนกันเพราะลีออนก็ดูไม่ปฏิเสธแฟนของพี่ชายนะก็ดูแบบก็ดูจะ
อืม
enjoy กับแฟนพี่ชายคือ enjoy กับตัวเฟียสด้วยแต่แฮมคิดว่าครอบครัวของเลโออาจจะเหมือนที่พี่แอนบอกคืออาจจะโอเคก็ได้ที่ให้มาคบกันอะไรเงี้ยแต่พอมันมีไอ้ภาพพวกนี้ปล่อยออกไปก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้น
อืม
feedback จะเป็นยังไงก็เป็นไปได้ที่พี่วิลลี่จะเป็นพ่อของของเฟียสที่จะมาตอกย้ำไปอีก
กลับมาเพื่อทำให้มัน
เพราะว่าเห็นไอ้รูปนี้เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ใครต่างหากที่ส่งรูปพวกนั้นไป
อืม จะว่าพี่ภพ
หรอ
ไม่รู้
ไม่รู้พบพานเป็นตัวละครแบบไหนอะดูเขามาแบบนิ่งๆแล้วก็ยอมไม่ออกจากแค่หน้าแค่นี้อะไรเงี้ย
เธอเวลาคนร้ายลึกๆอ่ะเขาไม่แสดงออกนะว่าเขาร้ายอ่ะ
เขาจะมาแบบนี้หรอแบบหลง
คือสมมติว่านะฉันเป็นคนที่ฉันแอบชอบเลโอแล้วดูเหมือนเขามีอดีตอะไรสักอย่างกันอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ
อืม ที่ต้องขยี้ได้
แล้วเขากลับมาแล้วจำได้แล้วเหมือนแบบพูดไม่ได้เต็มปากว่ารู้จักได้ยังไง
ใช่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 
แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดเขา มีความประสงค์ว่าเขาอยากได้เลโอเขาจะอยากจะทำลายความสัมพันธ์หรือเปล่า
แต่มันความสัมพันธ์แบบไหนในเมื่อเลโออาจจะอาจจะจำเขาไม่ได้อยู่แต่แรกนะแต่พบพานอาจจะเป็นคนไปกระตุ้นว่ารู้จำพี่ได้ไหมเพราะตอนที่เลโอบอกว่าชื่อพี่ภพแล้วเหมือนกับภพบอกว่าอ้าวรู้จักพี่ด้วยเหรอ
จำพี่จำพี่ได้ด้วยเหรอหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
เออ มันคงต้องแบบอะไรสักอย่างหนึ่งมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่
มันต้องมีอดีตสักอย่างหนึ่ง
แต่คิดว่าเลโอก็ไม่ได้สนใจฝั่งนั้นมากนะเออแต่ฝั่งนั้นจะสนใจเลโอหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ถูก ก็ในเมื่อคือตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาไม่มีสิทธิ์
แต่ฉันกลัวว่าจะเป็นเลออนไปคบกับพบพานนะสิ
ก็พี่ว่าลีออนอาจจะไปชอบพบพานแต่พี่ว่าพบพานเองอาจจะมีคนที่จุดประกายส่งรูปมาให้
อืม อืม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 
หรือถ้าไม่ใช่แก๊งนี้นะไม่ใช่พบพานก็เป็นเพื่อนผู้หญิงสองคน
อืม
ที่ดูเหมือนจะ bitchy bitchy แล้วก็จะไปแบบพูด
แต่ไม่อยากให้
ตอกย้ำอ่ะ
คือละครสมัยเนี้ยวายแล้วไม่อยากให้ผู้หญิงมาดูเป็นตัวละครแบบ
เข้ามาทำลายเออ
แบบ bitchy bitchy อ่ะเออผู้หญิงควรจะเข้ามาด้วยความที่แบบเป็น moment ที่น่าจะให้อะไรมากกว่าคือว่าเขาคำคำว่า nature สมัยเนี้ยผู้หญิงมันไม่ค่อยจะ bitchy ขนาดนั้นเขาจะมาผู้หญิงเขาไม่ได้แบบจะ
อืม
bitchy กับเกย์ว่าฉันจะมาแย่งแฟนเกย์คือมันคงไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยควรเข้ามาควรจะมีเหตุผลของการเอาเข้ามาหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะมาเตือนสติเป็นเพื่อนที่อารมณ์แบบอย่างเงี้ยก็น่าจะค่อยน่าจะดีหน่อยอะไรเงี้ย
อืม แต่ถ้าจะมาสไตล์แบบทานไทยภาคหนึ่งพี่ว่าพบพานนั่นแหละน่าจะเป็นคนทำแล้วก็ส่งเรื่องมา
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ว่าพบพานที่จะเป็นแบบว่าคนที่จะน่าจะเป็นสร้างเรื่องเนาะเพราะว่าไม่งั้นปมมันคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะปมมันคงจะไปที่ที่เรื่องครอบครัวให้ว่าประเด็นไอ้เรื่องที่บอกว่ามึงรับกูได้ไหมอดีตที่ผ่านมาให้ว่าเบา
อืม สร้างเรื่อง
ให้ว่าปมครอบครัวน่าจะหนักสุดเพราะว่าปมอดีตอะเลโอรู้อยู่แล้วว่าเฟียสไปได้มากี่คนรู้อยู่แล้วว่าเฟียสแบบเขารู้อยู่แล้วว่าตัวเฟียส
คือมันไม่ต้องทำใจอ่ะมันเป็นความจริงที่เขารู้อยู่แล้ว
การที่เขารับเฟียสเป็นแฟนได้เขารู้มาก่อนนั้นแล้วว่าเฟียสไปผ่านใครมาบ้างอะคือเขารู้อยู่แล้วว่าเพื่อนตัวเองแบบขนาดไหนแต่ตอนนั้นที่เขาโมโหของเขาไม่อยากไม่อยากให้เพื่อนไปเอาไปยุ่งกับคนที่มีแฟนแล้วแต่ถ้ากับคนอื่นอะเขาก็รู้อยู่แล้วเพื่อนตัวเองไปอะไรมาขนาดไหน
แล้วพี่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าอดีตมันคืออดีตเราเป็นแค่เพื่อนแต่สถานะตอนนี้เราเป็นแฟนและถ้าแฟนเราอ่ะแอบไปทำอะไรหรือมีอะไรกับคนอื่นอันเนี้ยพี่ว่าน่าจะโกรธ
อืม อันนี้โกรธแต่ถ้าสมมติเป็นเรื่องอดีตอะครับว่าว่าน่าจะโอเค
ถ้ารู้อยู่แล้วตั้งแต่ต้น condition นี้มันมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วเขาน่าจะเข้าใจ
มันเป็น consent ที่ฉันรู้มาก่อนแล้วและฉันต้องเซ็นยินยอมไปแล้วฉันถึงโอเคกับ่การเป็นแฟนเนาะมันคงไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ปัญหาใหญ่
ใช่ ใช อืม
ปัญหาใหญ่เลยน่าจะกลับไปที่ครอบครัวมากกว่า
และพี่ว่ามันคือการที่ว่าเฟิร์สอ่ะจะยอมรับตัวไม่ใช่เฟิร์สสิเฟียสอ่ะจะยอมรับ อดีตที่ตัวเองพลาดไปแล้วหรือยังแล้วจะ move on ใช้ชีวิตต่อไปยังไง
ให้ให้ให้เดาอย่างนี้ครับว่าปัญหาเปิดมาด้วยอดีต ที่กลับมาหวนทำร้ายแล้วสุดท้ายพอผ่านเรื่องอดีตมาก็กลับมาเรื่องครอบครัวต่อน่าจะเป็น
อืม
step แบบนี้แหละน่าจะเป็นแบบสองปัญหาที่เป็น
อืม
main หลักแล้วก็กลับมาเจอกันพวกไอ้พวกไอ้พวกที่เหมือนกับเคยได้เฟซมาแล้ววันนั้นก็คือเคยได้มาก่อนอดีตแต่ไม่ใช่ปัจจุบันอะไรเงี้ยแล้วก็ทำมันเหมือนกับมายั่วโมโหตัวเลโอมากกว่า
แต่ถามพี่มันก็เป็นเรื่องค่อนข้างจริงนะในสังคมอย่างพวกเราก็มีคนประเภทนี้เยอะเหมือนกันนะ
อืม มี ที่แบบคนที่มึงคบอยู่แบบเมียกูมาก่อนนะอะไรเงี้ยเออ
เออ คือเหมือนมันสังคมมันไม่ได้เยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีอะไรเสียหาย
ไม่ต้องหรอกแล้วถ้าสมมติเราไปจีบคนคนหนึ่งอยู่อะสมมติเราจีบคนคนเนี้ยอยู่ดีเราไปเจอคนที่เราเคยจีบแต่ไม่ติด
อืม
อยู่ในเราซึ่งคนที่เป็นคนเจอคนที่เคยจีบแต่ไม่ติดอะเป็นเพื่อนกับเขา
ก็วงวานเดียวกันทั้งนั้นอืม
ก็วงวานเดียวกันนั่นแหละแล้วเขาก็ไม่รู้คนนั้นจะไปเสียมอะไรว่าเราเป็นยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสมมติมันก็ทำได้หมดถูกป่ะเออเป็นเป็นเรื่องปกติไม่ได้คิดอะไรมากถือว่าแต่ว่ามันคงเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นปัญหาหนักกับตัวเลโอมากเท่าไหร่แต่ว่าตัวเฟียสเขาคงจะแค่
อืม
มันเหมือนกับอาจจะแค่ตัวเฟียสคืออาจจะทุกอย่างมันดูสมหวังมาตลอดอยู่ดีก็ จะมีเรื่องทำให้กูต้องแบบไม่ได้คบกับเขาอีกแล้วหรือทำให้ผิดหวังอีกแล้วคงจะเป็นปัญหาแค่นั้นน่ะ
แต่แอบคาดหวัง เอ็น ซี ที่มันจะไม่ใช่โรแมนติกนะ
เอ็น ซี น่าจะเยอะอยู่นะ
มันมีความแบบดิบมีความไม่รู้ว่า erotic มากกว่าโรแมนติกอะ <laughs> เออมันต้องมีอะไรหลายๆอย่างอาจจะมีต้อง
กูจะแบบโหดใช่ไหม อย่าทำให้ฉันโกรธนะ
อาจจะมีต้องเข้าหลายคู่อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้
เออแต่ถ้าถ้าเห็นคือเท่ากับว่าไอ้ฉากรูปบาสตอนที่เห็น special อะน่าจะถ่ายไว้ก่อนแล้วนะแต่ไม่ได้ใช้
ใช่ อืม
แต่อันเนี้ยพอฉากรูปบาสเลยต้องมาถ่ายใหม่ให้มันดูเหมือนกับเป็น trailer อันใหม่
เป็นการลิงก์กลับไปว่าอ่าเรื่องต่อจากอันนี้พอเขารักกันแล้วเกิดอะไรต่อ
อืม อืมอืมแสดงว่าตอนแรกตั้งใจจะไม่ได้ทำ
อืม
special ก็ได้นะ คืออาจจะไม่ทำ
อืม
special ออกมาตั้งใจคือเล่าแบบใหม่เลยแล้วก็เป็นเล่าเรื่องนั้นเพราะว่า
จริงๆมันแอบแอบคล้ายๆ side story ก่อนปะเพื่อที่จะมาส่งต่อเรื่อง อี พี นี้
อืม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 เพราะว่าเห็นเลยว่าแบบมีความแตกต่างกันอยู่อะไรเงี้ยอืมเท่ากับจริงๆแล้วอ่ะในตอนท้ายๆก็ตัดไปเยอะ
แบบอืม
แต่ก็เห็นควร
อืม
<laughs> เห็นควรต้องตัด
นี่ขนาดตัดไปแล้ว
นี่ขนาดตัดไปแล้ว <laughs> ใช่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 โอเคอ่ะก็ถือว่าเดี๋ยวมาเล่าใหม่ละกันใน Don't Say No นะครับว่ามันเรื่องราวทั้งสองคนมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะกับตัวจากับเฟิร์นแล้วก็เลโอเฟียสเนาะอืมโอเคครับงั้นเดี๋ยวไปรอดูกันวันที่หกสิงหาคมนะครับเดือนหน้า
ครับ
ตอนนี้เดาไว้ก่อนประมาณนี้อย่ายังไม่ต้องเดาเยอะอืมเดี๋ยวเขาไปดูดูว่าเอาความสนุกระหว่างทาง
อืม จะว่าความเข้มข้นเนี่ยแหละพี่วิลลี่ถ้าเป็นพี่วิลลี่จริงๆนะ
พี่บิลลี่เคยรับบทเป็นพ่อมาแล้วเรื่องนึงคือ วาย อาร์ ยู เล่นเป็นพ่อของซีอ่าอันนี้เขามาเล่นเป็นพ่อของไม่รู้พ่อของใครอีกทีหนึ่ง
ใช่ จะต้องแบบเจ็บปวดอะตอนที่วิลลี่เข้าอะเออโอ้ย
อืมอืมอืมเรื่องหลังพี่บิลลี่เขารับบทแบบนี้เยอะอยู่นะแล้วแบบเป็นพ่อของ
อืม
แอล จี บี ที
แล้วบทเขาไม่เคยเล่นเรื่องไหนแล้วเบาเลยนะ
ใช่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 แล้วต้องใส่อารมณ์ตลอดและด่าตลอด
เออ จริงถ้าลายก็ลายไปเลยอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่ โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ อี พี หนึ่ง on นะครับผมวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ด้วยแล้วก็ติดตามที่สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย